ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาว Y2K ทั้งหลายวันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae นะคะ จะมาทำคลิป How to Look ตามหน้าปกกันให้ดูเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอเมาส์มอยก่อนว่า Y2K มันคืออะไรอะเธอ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรก็ Y2K มัน so hit มาก มันอินเทรนด์มาก Search Google แล้วขึ้นรูป Britney Spears มาหนึ่ง มันคือการแต่งตัวแบบเมื่อ 10 ปีที่แล้วที่เขาเทรนด์กัน แล้วตอนนี้มันกลับมาเทรนด์อีกสไตล์การแต่งตัวของ Y2K ชัดเจนเลยทุกคน เสื้อต้องสั้นเอวลอย กางเกงกระโปรงเนี่ยเอวโหลดต่ำ แต่ลองไป search ดูว่าการแต่งหน้า Y2K มันคล้ายกับการแต่งหน้ายุค 20 มาก ตาเด่นสุดเน้นสีสันสุดอะไรสุด อะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาแต่งให้ดูกันเลยดีกว่า เริ่มต้นเตรียมผิวหน้านะคะ ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมจ้า Primer ของ Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base นางทำให้ผิวหน้าเราดีเฉียบพลันทันทีเลยนะ ตัวเนี้ยจำเป็น ต่อมาจะใช้ตัวนี้นะคะมาสคาร่าคิ้วของ 4U2 ปัดเซตคิ้วก่อนเลย ตัวเนี้ยต้องใช้ก่อนลงแป้งลงรองพื้นเด้อ ไม่งั้นเป็นคราบแน่ รอนางแห้งแล้วต่อมาเราไม่อยากจะให้ผิวหน้าหนามาก จะลงเป็นคอนซีลเลอร์ของ L'Oreal ตามจุดที่ต้องการปกปิดนะ เสร็จปุ๊บเราจะมาเซตด้วยแป้งเจ้านางตัวนี้จ้า Diamond Translucent Powder เป็นแป้งโปร่งแสงที่ช่วงนี้เป้ชอบใช้ นางจะปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้น ตัวนี้เป้จะหยิบมาใช้ในวันที่เราต้องการคุมความมันบนใบหน้า แต่ต้องการความเล่นแสง ความผ่อง ความออร่าของผิวด้วย หลอกให้ผิวดูดีนั่นเอง คือนางบอกว่านางจะช่วยอำพรางริ้วรอยรูขุมขนต่างๆ ด้วยหลักการกระเจิงแสงของเพชรนะ ชอบมากอนูแป้งนางคือเนียนละเอียดเอาเรื่องเลย เบาสบายผิว ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ ไม่อุดตัน เหมาะกับทุกสีผิว ไม่ทำให้สีเมคอัพเปลี่ยนระหว่างวันด้วย แล้วนึกถึงนี่นะ แป้งพับเจ้านางสมัยก่อนโคตรดังเลย ไม่ว่าจะเป็นดาราบล็อกเกอร์ช่างแต่งหน้าทุกคนคือใช้จริงจังอะแม่ นี่ก็รออยู่ว่าเขาจะมีproduct อะไรออกมา ปรากฏว่าเขาออกแป้งฝุ่นโปร่งแสงตัวนี้มาใช้แล้วคือดีมากไปชอบมากไม่ผิดหวังเลย ซื้อมา 319 บาท มันจะมีขายที่ Shopee LINE @ เจ้านาง EVEANDBOY Beautrium Tops Lotus Watsons หรือตัวแทนจำหน่ายเขาก็ได้จัดไปเลยทุกคนต่อมานะคะ อันนี้เซตหน้าเสร็จแล้ว ลงตากันต่อเลยดีกว่า ส่วนตาเนี่ยเป้จะใช้palette นี้จ้า ของ Morphe X กับ James Charles นะเป้จะใช้สีม่วงอ่อนนะลงเป็น base ก่อนแล้วค่อยลงแบบ glitter ทับบนเปลือกตาลงตึ๊บๆไปเลยนะ
ใช้สีฟ้าพาสเทล glitter ทาตรงกลางตาและหัวตา ทำให้ตาดูมีมิติ
แล้วก็กรีดตาให้หนาๆ เป็น wing wing แบบ Foxy Eye แบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากการกรีด Inner Liner เก็บรายละเอียดก่อน แล้วค่อยเอา Eyeliner เป้เลือกใช้ของ s c l u x Beauty ตัวนี้นะ มันดีมากเธอ มันติดแน่นมาก กรีดตึ๊บๆไปเลย ทรงแบบนี้นะคนเลิศอย่าลืมอัญเชิญขนตาปลอมด้วยขนตาปลอมสายฝอเป้ไว้ใจนี่จ้ะ ขนตาของพี่นัทนิสามณี ต่อมาที่แก้มนะเป้จะเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ นามิเมกะโปโซคิวเวลเวตแมทสี 402 นะคะ ลงแก้มไปเลยนางเป็นสีส้มๆ ชาไทยอะไรอย่างงี้เนาะ ออกใหม่ด้วยนะ เป็นลิปซองคอลเลคชันใหม่จากนามิลิป matte เนื้อกำมะหยี่ ทาได้ทั้งตาแก้มปากเลยชอบอะเวลาที่แบบทาบนปากนางให้เนื้อสัมผัสแบบกำมะหยี่ นุ่มลื่น ปากดูฟุ้ง อิ่มเอิบ สุขภาพดีไม่ตกร่องนะ เพราะนางมี shea butter กับ olive oil ช่วยบำรุงให้ปากเนียนนุ่ม ทั้งที่ให้ลุค matte นะ แต่มันไม่แห้งเลยเว้ย นางออกมา 2 สีคือสี 401 Jerry Rose และ 402 Bubble Tea มีขายที่ 7-Eleven ซองละ 49 บาท อันเนี้ยคือเป้เอามาลงบนแก้ม มัน blend เข้ากับแป้งได้เฉยเลย ไม่มีเป็นคราบเลยเธอ แล้วอันเนี้ยเป้ทาแค่หน้าแก้มกับจมูกเล็กน้อย แล้วเป้จะเลือกทาปากด้วยสี 402 เต็มเต็มปากนะ และเอาสี 401 ที่เข้มกว่าทาข้างในให้มันออกมาดูระเรื่อระเรื่อ สุดท้ายเนี่ยจะเติมลุคให้ดูสวยไม่ประดิษฐ์เกินด้วยการเติมกระเล็กน้อยนะทุกคน ให้ดูยังเป็นงานผิวอยู่ โชว์ผิวอยู่ แก้มนิดจมูกหน่อยแต่หนักตา เดี๋ยวเป้ไปเปลี่ยนชุดแป๊บมา complete look กันจ้า เป็นไงทุกคนสวยสับ Y2K สุดไหนมาเม้นให้ชื่นใจหน่อยสิว่า Y2K มาก วันนี้ไปละจ้า บาย